ผมเห็นพี่กันเดอะสตาร์อยู่บนเวทีเดอะสตาร์แล้วก็ดีดกีตาร์เล่นคนเดียวผมผมแบบเฮ้ยโคตรเท่อยากจะเล่นแบบนั้นก็เลยคุยกับแม่สุดท้ายแม่บอกแม่จับไป หาอาจารย์เปียโน
จากเล่นกีตาร์แต่ไปเรียนเปียโนเหรอ
แม่บอกว่าเปียโนแล้วกันเปียโนแล้วกันผมก็เลยเอาลองเปียโนก็ได้ Uefa Hari กุลเนี่ยมันก็ดูยาวอะ ตัดคำว่ากุลแล้วกันเป็น Uefa Hari ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งแกชื่อพี่ตาลนะแกก็พูดผ่านไลฟ์ว่าเดี๋ยววันนี้พบกับเพลงสุดท้ายของวันนี้เพลงไม่ใช่ฉันจากน้องเออแกก็น้องเออ Uefa Hari ผมก็เลยเอ้านี่เรา Uefa Hari หรือว่านี่เนี่ยอะไรเงี้ยนี่ตั้งใจจะฮาริ
แล้วมีคนแบบสับสนไหมบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเรา
บอกว่าเป็นเหมือนเหมือนคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลยพอเจอตัวจริงเหมือนอาหรับเหมือนอะไร เหมือนอาหรับเหมือนอะไรเหมือนอะไรไปอย่างเงี้ยแกก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วแกก็ยิ้มแกบอกว่า อ้าวว่าไงน้อง แต่ผมไม่เคยคุยกับแกเลยนะครับผมก็เลยบอกเอาสวัสดีครับพี่แกบอกว่าเอ้ามาจากไหนครับเนี่ยผมก็เลยบอกเอามาจากบ้านครับ แกแล้วแกก็เหมือนงงไปแป๊บนึงผมก็ผมก็เอ๊ะเดี๋ยวผมพูดพูดผิดตรงไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ย
เป็นแค่คนนี้ เป็นได้แค่ฉัน เป็นได้แค่เท่านั้น คนธรรมดา มีแค่เท่านี้ เพียงลมหายใจ ไม่รู้ว่ามันเพียงพอแค่ไหน ที่ให้กับเธอ เท่าที่มีคือฉันมีเพียงความรัก เท่าที่ทำคือฉันจะทำให้เธอภูมิใจ ตราบเท่าที่ยัง หายใจ ฉันขอสัญญา เท่าที่มีคือฉันจะมีแต่เธอ ไม่มีวันที่ฉันจะทำเธอเสียน้ำตา ชีวิตฉัน มีแค่นี้ เจ้าที่มีจะรักเธอจนมันตาย
สวัสดี Billboard Thailand ตอนนี้อยู่กับผม UefaHari ในรายการ MeChat
ค่ะวันนี้เอาเพลงอะไรมาโชว์ให้เราฟังกัน
วันนี้เอาเพลงใหม่ครับพี่ชื่อเพลงว่าฉันมีเพียงความรักครับผมมา
เพลงนี้เนื้อหาเป็นยังไงหรือว่าเหมาะกับคนที่ต้องการความรักแบบไหน
เพลงนี้เนื้อเนื้อหาในเพลงเนี่ยเหมือนจริงๆมันก็เป็นเนื้อหาที่พูดถึงตามชื่อตามชื่อเพลงนะพี่ฉันมีเพียงความรักก็คือสำหรับคนที่เชื่อแล้วก็ยืนยันในในความรักของตัวเอง ที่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 มีแต่เออแบบเราเนี่ยมีแต่ความรักนี่แหละแต่ว่าเราจะทำให้ทุกอย่างมันดีที่สุดในด้วยสองมือของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ในส่วนของดนตรีล่ะคะเพลงนี้โดดเด่นด้วยความเป็นเครื่องสายแบบออเคสตราใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือเพลงนี้เนี่ยมันจะมีความพิเศษตรงที่แบบเพลงก่อนๆของผมเนี่ยจะจะไม่มีพวกเครื่องสายแบบไวโอลินอะไรเงี้ยครับพี่เพลงนี้ก็จะมีไวโอลินเข้ามาแบบเหมือนเหมือนเหมือนเติมเต็มให้มันรู้สึกเข้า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 ไปมากขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีกีตาร์โปร่งเหมือนเดิมมันจะให้กลิ่นอายของแบบมีความเป็นออร์แกนิก
ถือเป็นความใหม่ของเพลงของยูฟ่าก็ว่าได้ไหมคะ
ก็ก็ว่าได้นะครับแล้วก็ผมคิดว่ามันเป็นมันเป็นรากมันเป็นแก่นของของผมด้วยคือตั้งแต่ผมได้แบบมาทำเพลงกับพี่ๆแมงโก้ครับผมก็เริ่มแบบเขาเรียกว่ารู้จักตัวเองมากขึ้นรู้ว่าแนวเพลงที่เราชอบจริงๆคือแนวไหนอยากให้แบบพี่ๆทุกคนได้ได้ได้แบบได้ลองฟังฟังได้ที่ใน YouTube นะครับช่องทาง Genie Rock ครับผมก็หรือ search ชื่อเพลงก็ได้ครับฉันมีเพียงความรักครับ
คะ search คำว่า UefaHari อ่าเจอรูปภาพอะไรบ้าง
ก่อนก่อนผมจะเล่าเนี่ยผมต้องแบบขอบคุณพี่ๆทุกคนมากในทีมอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเหมือนรายการนี้ทำให้ผมแบบย้อนย้อนไปถึงวันแรกๆอะไรเงี้ยแล้วผมก็แบบเออคิดถึงผมมาเตะตาที่รูปนี้ก่อนเลย เป็นรูปตอนเป็นเด็กไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะปีหกหกหนึ่งหกสองครับก็อายุประมาณน่ายี่สิบผมมาอยู่ในแบบวงการเพลงได้จากจากโครงการหนึ่งก็คือโครงการนี้แหละฮะ Good Hope คือผมมาแต่งเพลงประกวดผมผมผมอกหักอะเนาะแล้วก็อกหักจากรุ่นน้องก็แบบเศร้านะแล้วก็เวลาผ่านไปก็ลองเขียนเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาชื่อเพลงว่าไม่ใช่ฉัน แล้วเพลงนี้ก็ถูกแต่งแล้วก็เก็บไว้จนกระทั่งพอเข้ามหาลัยไปก็ไปเจอเพื่อนเพื่อนเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งชื่อโหลเนาะมันก็บอกว่าเฮ้ยป้าลองส่งเพลงอ่ะเข้าไปในโครงการนึงดูดิโครงการแต่งเพลงก็เลยอ่ะลองลองดูก็ได้แล้วก็ส่งไปให้ในโครงการจนวันนั้นนะครับที่เพื่อนผมบอกให้ส่งเพลงผมก็ส่งไปปุ๊บแล้วมันก็มีแบบพวกพี่รัฐ Tattoo Colour พี่ พี่บิวเลมอนซุปพี่รัฐเจ้าของค่ายแรดเรคคอร์ดอะไรเงี้ยเขาก็คอมเมนต์กันวันนั้นอ่ะที่เขาเปิดไลฟ์สดกันอะไรเงี้ย ผมเป็นเพลงสุดท้าย ของของวันนั้นคือเขาจะเปิดไลฟ์สดทุกวันนี้ฮะที่ปล่อยเพลงแล้วผมก็วันนั้นผมร้องไห้เลยผมจำได้เป็นวันที่ผมดีใจที่สุดเลยที่แบบพี่ๆทีมเนี่ยคือผมมาส่งตัดสินใจส่งไปเพราะว่าอยากรู้ว่าเพลงของเราเป็นยังไงในสายตาพี่ๆอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากวันนั้นน่ะก็คือมีพี่ๆที่เป็นแมวมองต่างๆค่ายต่างๆเขาดันมาเห็น หนึ่งในนั้นก็คือเป็นพี่ออฟ Big Ass เนี่ยครับ ที่แกเห็นผมอะไรเงี้ยแกก็เลยชวนผมมาเข้ามาปล่อยเพลงกับจีนี่
คุยกับ UefaHari ที่ส่งผ่านตัวตน passion และความทรงจำที่ลึกซึ้งผ่านจากเพลงไป Easy Listening อันนี้มันเป็นบทสัมภาษณ์แล้วเขามาเขียนอ่าลองเล่าให้ฟังหน่อยว่า รู้ตัวว่าชอบดนตรีคือช่วงมสองถึงมสาม
ตอนตอนช่วงประมาณปห้าปหกอ่ะผมว่าไปเห็นตอนนั้นผมจำได้ความรู้สึกที่ผมอยากจะเล่นดนตรีคือมันมาจากผมเห็นพี่กันเดอะสตาร์อยู่บนเวทีเดอะสตาร์แล้วก็ดีดกีตาร์เล่นคนเดียวผมผมแบบเฮ้ยโคตรเท่อยากจะเล่นแบบนั้นก็เลยคุยกับแม่สุดท้ายแม่บอกแม่จับไป หาอาจารย์เปียโน
อยากเล่นกีตาร์อยากเป็นเป็นเปียโนเหรอ
แม่บอกว่าเปียโนแล้วกันเปียโนแล้วกันผมก็เลยเอาลองเปียโนก็ได้ แล้วหลังจากนั้นก็หยุดไปพอช่วงมหนึ่งก็เลยได้กลับมาเรียนเจอครูสอนกีตาร์ในหมู่บ้านด้วยกันอะไรก็เลยก็ได้เริ่มเรียนกับคุณครูกับน้องสาวผมก็เรียนด้วยอย่างเงี้ยพอช่วงมสองมสามเนี่ยแหละพอถึงถึงจุดที่พี่ถามเมื่อกี้แล้วก็คือมสองมสามก็คือ อยากจะไปโรงเรียนดนตรีแล้วทีนี้อยากจะไปโรงเรียนทีนี้ก็เลยคุยกับพ่อพ่อก็บอกว่าเหมือนเหมือนกลัวว่าเอ้ยดนตรีเราจะไปสุดไหมเนี่ยความสามารถเรามันจะประมาณไหนมันจะมันจะยากไหมลูกอะไรเงี้ยเขาเป็นห่วงไงจนสุดท้ายเราก็ ช่วงมสองมสามเราก็ไม่ได้ไปเรียนทางดนตรีจนกระทั่งจบมหก
อันนี้เป็นช่วงที่แบบออกซิงเกิลใหม่ลืมว่าเธอเคยรัก อันนี้เขาอันนี้เล่าไว้ว่าไปทำงานเป็นวิศวกรโยธา เล่าถึงพื้นเพอาชีพของเราหน่อยนอกจากการเป็นศิลปินแล้ว
อืมก็คือต่อเนื่องจากเมื่อกี้นะครับก็คือเหมือน อย่างที่บอกก็คือเหมือนเออเหมือนเหมือนทางบ้านก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยงั้นช่วงมหาลัยแล้วก็ตั้งใจทำข้อสอบแล้วก็สอบเข้าคณะวิศวะอะไรเงี้ยครับก็เลยเข้าเข้าไปเรียนวิศวะแล้วจนจบมาก็เลยไปทำงานวิศวะแล้วแต่ว่าจบมาเนี่ยผมไปทำงานที่ต่างจังหวัดก่อนเลยบึงกาฬรูปรูปเพลงรูปเพลงเนี้ย หรือว่าเธอเคยรักเนี่ยเป็นภาพจากตอนที่ผมเอ่อ ทำงานอยู่ที่บึงกาฬอยู่แล้วครับแล้วผมลางานมา ลางานมาถ่าย เอ็ม วี ลางานมาอัดเสียงอย่างเงี้ย ทำงานเป็นวิศวะแบบว่าพี่พี่นึกภาพออกไหมแบบตัวเปื้อนเปื้อนเปื้อนแบบเปื้อนเปื้อนโคลนเปื้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบใส่รองเท้านันยางใส่กางเกงยีนใส่เสื้อแบบลายสก๊อตแขนยาวอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ใส่เสื้อสะท้อนแสงบ้างบางวันตอนที่แบบโปรโมทจีนี่อ่ะผมไม่รู้จะส่งคลิปยังไงให้พี่ที่เป็นวิศวะถ่ายให้แล้วผมไปยืนอยู่บนแบ็คโฮอ่ะ
อ๋อ
ถ่ายยืนอยู่บนแบ็คโฮแล้วก็โหนแบ็คโฮลงมาอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วคนอื่นเขาแบบอยู่อยู่ในพี่ๆคนอื่นอยู่ในเมืองอยู่อะไรถ่ายสวยๆมาเลยในในคลิปโปรโมทจีนี่นะ
ค่ะ
ผมมาใส่เสื้อสะท้อนแสงคนเดียวเลย
ต้องมีคนถามถึงที่มาของชื่อแบบบ่อยอยู่แล้วแหละ UefaHari
มาจากไหนใช่ไหมครับ
ใช่
ตอนก็อันนี้มาจากตอนที่ส่งเพลงเข้า Good Hope แต่ตอนส่งเข้าไปเขาต้องให้ระบุด้วยว่าชื่อศิลปินชื่ออะไร ผมก็ไม่คิดอ้าวนี่เราเป็นศิลนี่เราจะเป็นศิลปินเหรอหรือไงอะไรเงี้ย
อืม
อ่ะงั้นก็งั้นเป็นชื่อไหนดีช่วงนั้นพี่พี่อะตอมชนะกันกับพี่แม็กเจนมานะเขาเขากำลังมาครับ
อ่า
ผมก็เลยอ๋อพี่อะตอมชนะกันเหรออะตอมชื่อเล่นชนะกันชื่อจริงใช่ไหมเอ้ยเราชื่อเล่นยูฟ่าใช่ไหมชื่อจริงชื่อภควัตหรือว่าใช้ชื่อยูฟ่าภควัตไปดีเอ้ยยาวไป
อ่า อ่า
UefaHari กุลผมนามสกุลหริกุล
อ่า
UefaHari กุลเนี่ยมันก็ดูยาวอะตัดคำว่ากุลแล้วกันเป็น UefaHari ผมตั้งใจว่าจะส่งเป็น UefaHari ไป
อืม
แต่มันเขียนได้แต่ภาษาอังกฤษมั้งครับ
ค่ะ
สุดท้ายพอเพลงส่งเข้าไปในในโครงการอ่ะ ก็มีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งแกชื่อพี่ตาลนะฮะแกก็พูดผ่านไลฟ์ว่าเดี๋ยววันนี้พบกับเพลงสุดท้ายของวันนี้เพลงไม่ใช่ฉันจากน้องเออแกก็น้องเออ UefaHari ผมก็เลยเอ้านี่เรา UefaHari หรือว่านี่ไงอะไรเงี้ยจริงๆตั้งใจจะฮาริอ่ะฮาริก็ได้
อ๋อ
ตามที่พี่นั่นแหละหลังจากวันนั้นนะฮาริก็เป็นฮาริไปเลย
ค่ะแล้วมีคนแบบสับสนไหมบางคนอาจจะไม่เคยเห็นหน้าเราแต่ว่า
บอกว่าเป็นเหมือนเหมือนคนญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ชื่อเหมือนญี่ปุ่นเลยพอเจอตัวจริงเหมือนอาหรับเหมือนอะไร
อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนอาหรับเหมือนอะไรเหมือนอะไรไปอย่างเงี้ยก็ก็มีครับส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นแหละบางคนก็ล้อเออฮาตาลิอะไรบ้างแต่ก็ตลกตลกครับขำๆดี
สไตล์การเล่นโซเชียลของยูฟ่าเป็นแบบไหนคะ
รายการเล่นของผมอะครับผมคือผมจะพยายามทำให้สามช่องทาง Instagram Facebook แล้วก็ TikTok เนี่ยไปในทางเดียวกันก็คือสมมติเราลงคลิปอะไรลงภาพอะไรแล้วผมก็จะอยากพยายามลงให้คล้ายๆกันอะไรเงี้ย
แต่ว่าเหมือนใน ไอ จี เราก็จะลงเหมือนมีความส่วนตัวขึ้นมาหน่อย
นุ่ยด้วยหน่อยหน่อยหน่อยครับหน่อยหน่อย
เพราะว่ามีมีแบบลง moment กับแฟนสาวอยู่บ้าง
มีมีมีด้วยครับมีด้วยประมาณนั้นใช่ใช่นั่นก็จะเป็นสิ่งที่แตกต่างมาเพราะไอจีมีความเป็นไอจีเหมือนมันเป็นส่วนตัวแล้วและ
มีความเป็นตัวเรา
ใช่ด้วยด้วย
เพราะว่าแบบแคปช่องแคปชั่นก็มีความหวานอยู่เหมือนกัน
หวานอยู่หน่อยนึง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 เพราะผมอะเหมือนไม่ผมว่าผม ไม่ไม่ค่อยหวานครับไม่ค่อยหวานแต่แต่ก็มีหวานแล้วก็มีแบบแซวๆแฟนบ้างแบบเหมือนแบบบางทีผมกินหมูทะอย่างเงี้ย
อ่า
แฟนผมก็ไม่คิดว่าผมจะทำอะเนาะแบบวันนี้แฟนผมก็ทำนู่นนี้ ผม ผมแฟนผมเหมือนผมหยอกหยอกผมอะแล้วผมก็แบบเหมือนทำคันคันหัวแล้วผมก็อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
<laughs> แกล้งแกล้ง
ชอบแบบ I love you ขึ้นมาอย่างเงี้ย
แกล้ง
ลงคลิปทำงานในไซต์ก่อสร้าง
อ๋อ
เอออันนี้แบบนอกจากแบบเป็นศิลปินปัจจุบันก็คือยังแบบยังยังทำงานเป็นวิศวะ
ยังยังทำอยู่ครับก็คือเป็นแบบก่อสร้างแบบบ้านนะครับผมผมมาอยู่ในบริษัทรับเหมาบริษัทหนึ่งซึ่งบริษัทรับเหมาก็ทำงานให้กับโครงการหมู่บ้านจัดสรรอะไรเงี้ยฮะ
เพื่อนร่วมงานเขารู้ไหมคะว่าเราเป็นศิลปินอยู่ในค่ายแบบแกรมมี่เลยนะ
เดี๋ยวอาจจะมีอาจจะรู้บ้างบางคนอะไรเงี้ยผมผมก็ผมก็ผมก็เขินๆเหมือนกัน มันเหมือนบางทีเราก็แยกยากคือบางทีเรามีทีมงานแบบเหมือนแบบเหมือนแบบคนต่างชาติเหมือนคนอะไรเขาแบบเป็นคนเมียนมาอย่างเงี้ยเขาก็แบบมี contact เบอร์เราเนาะแล้วบางทีเบอร์มาเรามันพ่วงกับ TikTok เงี้ยเขาก็จะไปเห็น TikTok เราเราคือเราทำงานกับเขาเราก็แบบเอ้ยเนี่ยช่างทำนี้นะทำนี้
อ่า
วันนี้ทำนั้นนะช่างอันนี้ แต่พอเห็นเราในอีก part นึงเห็นไปเห็นเราแบบร้องเพลงอยู่อย่างเงี้ย <laughs> ผมว่าเขาก็คงแบบสับสวิตช์ยากนั้นยากเหมือนกันแต่ผมอะผมต้องสับสวิตช์อยู่แล้ว
เป็นช่างต้องออกไซต์ทำงานตากแดดแต่ในเวลาเดียวกันคือเราแบบต้องเป็นศิลปินอ่ะเราใช้หน้าตา <laughs> มีการแบบดูแลตัวเองดูแลผิวพรรณยังไงไหม
ใช่ เนี่ยผมก็โดนแบบพี่ๆพี่ๆที่ค่ายบ่นบ่นบ่นนั่นแหละแกก็แกก็แบบบ่นในแกมแกมแบบว่าก็เป็นห่วงอะแหละแบบเฮ้ยเนี่ยคิดว่าแบบดูแลตัวเองหน่อยนะแต่งทากันแดดทาอะไรบ้างผมมันเป็นคนไม่ชอบทา
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าจริงๆมันก็ต้องทาแหละครับ
ค่ะ
ผมก็ทานะทาก็ได้ทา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 แล้วก็แบบใส่หมวกใส่อะไร
อ่า
อะไรเงี้ยไม่งั้นมันก็หน้าเวลาหน้าไหม้มันก็ไปมันก็ดูกลับมายากอะไรเงี้ย
อ่า มีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปโจอี้ภูวศิษฐ์อ่า
อืม
ที่โจอี้เป็นคนแรกๆที่เล่นเพลงฉันมีเพียงความรัก
อ๋อครับครับครับใช่ใช่ใช่คือแกก็เหมือนเดิมครับแกก็ไม่รู้สำหรับผมแกเป็นคนพี่ที่แบบน่ารักนะคือผมก็ไม่คิดว่าแกจะแบบใจดีมากขนาดนี้อะไรเงี้ยรู้จักแกวันแรกเลยนะที่แบบไปเจอแกจริงๆเนี่ยคือวันที่ไปอัดเสียงที่ที่การดีสตูดิโอผมจำได้เลยผมไปถึงการดีเนี่ยผมเดินเข้าไปนะมองมาฝั่งซ้ายเนี่ยพี่พี่โจอี้แกนั่งอยู่นั่งคนเดียวแล้วแกก็เงยหน้าขึ้นมาแกตัด skinhead เลยเหมือนแกไปบวชมาแล้วแกก็แกก็เงยหน้าขึ้นมาแล้วแกก็ยิ้มแกบอกว่าอ้าวว่าไงน้อง แต่ผมไม่เคยคุยกับแกเลยนะครับผมก็เลยบอกเอาสวัสดีครับพี่แกบอกว่าเอามาจากไหนครับเนี่ยผมก็เลยบอกเอามาจากบ้านครับ แกแล้วแกก็เหมือนงงไปแป๊บนึง <laughs> ผมก็ผมก็เอ๊ะหนูผมพูดพูดผิดตรงไหนวะเนี่ยอะไรเงี้ย แกก็แกก็อ๋อโอเคครับโอเคครับแกก็ผมก็เลยคุยกับแกไปเรื่อยแกก็ ก็เก่งๆกันเขินอะ จนแบบได้รู้จักแกมากขึ้นเจอกันบ่อยขึ้นอะไรแกก็เฮ้ยเชียร์อยู่นะอะไรเงี้ยแกก็ติดตามพอเพลงเราปล่อยแกก็แบบแชร์ให้อะไรเงี้ยเหมือนเหมือนแกก็พยายามแบบช่วยๆเรา
พอร์ต
support เราในทางที่แกจะช่วยได้อะไรเงี้ยครับ
ไปดู YouTube กันค่ะ เพลงล่าสุดฉันมีเพียงความรัก ดูคอมเมนต์แฟนๆหน่อยตอนนี้ feedback เป็นยังไง
เดี๋ยว ดูคอมเมนต์นะผมผมก็มีดูบ้างนะครับยังไม่ได้ยังไม่ได้ตอบกับแฟนๆเลยแต่ว่าผมอ่ะผมมาเข้าไปคอมเมนต์หนึ่งแบบเป็นเหมือนคอมคอมเมนต์สำหรับแบบบอกทุกๆคนที่เข้ามาฟังเพลงนี้มันจะเป็นประโยคแล้วก็เป็นมวลสารที่ผม อยากจะเอามาพูดก่อนที่ผมจะเล่นสดก็คือผมอยากจะอวยพรให้แบบคนที่มีความรักอ่ะใครก็ตามที่มีความรักที่เชื่อในความรักหรืออะไรก็ตามรักที่มีให้กับคนรักรักที่มีให้กับพ่อแม่คุณย่าหรือคุณตาคุณยายอะไรก็ตามเนี่ยคือขอให้ความรักของพวกคุณทุกคนเนี่ยมีแต่รอยยิ้มในทุกๆวันก็จะมีคอมเมนต์ที่แบบเออมาคอมเมนต์จะพูดถึงเสียงผมอะไรเงี้ยเสียงแหบๆฟังครั้งแรกชอบหรืออะไรอย่างงี้มันก็มีหลายๆคอมเมนต์นะครับ ชอบความรู้สึกที่เวลาฟังเพลงแล้วเพลงถัดไปเนี่ยมีเพลงที่ไม่เคยฟังดังขึ้นมาตอนแรกก็จะกดข้ามเพลงแหละแต่ว่าสุดท้ายก็เลือกฟังจนจบแล้วก็กลับมาฟังซ้ำอีกจนได้อย่างเงี้ย ก็ช่องทางการติดตามนะครับหลักๆของผมก็จะเป็นสามช่องทาง Facebook Instagram นะครับแล้วก็ TikTok นะครับ Uefa Hari ก็ U E F A แล้วก็ H A R I นะครับเพลงล่าสุดก็เพลงนี้ฝากด้วยครับฉันมีเพียงความรักครับผม